มาถึงบ้าน ป้า แอด ป้าแอลแล้วนะครับ นี่ก็เป็นห้องนอนผมนะครับ ซึ่งเป็นห้องนอนของแขกกันเนาะ สวยมากสวยมาก ดีมากเลยกระเป๋าเดินทางก็ กองอยู่ตรงนี้ไปก่อน แล้วก็ที่ผมอยู่เนี่ยชั้น2นะ แล้วก็ อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดู นี่ <laughs> นี่กระเป๋าเครื่องสำอางของผม โอ๊กลี่ <laughs> โอเคเราไปดูส่วนอื่นของบ้านครับ ก็เป็นเช้าวันแรกนะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมจะต้องตอนนี้ของผมก็ซักผ้าอยู่ตื่นเช้ามาทานข้าวเช้าเสร็จ ก็ซักผ้า นี่คืออีกห้องนอนหนึ่งนะครับห้องรับแขกห้องนอนหนึ่ง แล้วก็นี่เป็นเครื่องซักผ้ากับเครื่องอบ เป็นเครื่องใหญ่มากเลย ของซัมซุง เงียบดีเนาะ โอเค ต่อไปเราจะลงไปชั้นล่างกันนะครับอ๋ออันนี้มีชั้นบนอีกชั้นหนึ่งนะครับ ขึ้นไปอีกห้องหนึ่งชั้นบนเดี๋ยวผมจะพาไปดูเป็นห้องนอนลูกชายแก แล้วก็ห้องนู้นเป็นห้องนอนของ นายแอลนะครับ นี่อันนี้มีเซ็นเซอร์นะครับ ตรวจอุณหภูมิได้ว่าตอนนี้อุณหภูมิที่ las vegas เท่าไหร่นะ เจ้าดิ control แอร์ทั้งหลังพอแอร์นี้พอเปิดแล้ว เย็นทั้งบ้านไปเลย เพราะเป็นแอร์ท่อเนาะบ้านต่างประเทศอะเนาะ และนี่ก็คือ ห้องรับแขกนะครับ แล้วก็นี่ใบประกาศนียบัตรของลูกชายแก ที่เรียนจบ law ที่ บอสตันแล้วก็อีกหลายโรงเรียนนะครับ MIT ด้วย Harvard ด้วยเรียนเข้าไป แล้วก็มาห้องครัว ผมชอบบ้านนี้นะโปร่งดี โล่งดี บ้านมันดูโปร่งดีเนาะ โอเค อ๋อแล้วก็จะมีโรงรถนะเดี๋ยวให้ดูโรงรถ ก็เป็นโรงรถนะครับ ตอนนี้ป้าๆเขาก็แต่งตัวกันอยู่ เพราะเดี๋ยวจะออกไปจ่ายตลาดมาทำอาหารกินกัน แล้วก็ไปเที่ยววันต่อๆไป โอเค อันนี้ลูกชายแกเคยเข้าทำงานที่เพนทากอนด้วยครับ แล้วก็ลูกสาวของป้าแอลก็เป็นจบทันตแพทย์นะ ทำคลินิกทำฟันอยู่ โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนเช้าตรู่นะครับ ผมก็ทำอีกคลิปหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยไปตัดต่อกัน เมื่อวานผมถ่ายในบ้านไปแล้ว คราวนี้ก็จะมาถ่ายตอนเช้าอะนะ ว่านอกบ้านเป็นยังไง บรรยากาศตอนเช้าดีมากเลยครับ อากาศ โอ้โห นี่คือหน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวผมต้องใส่รองเท้าก่อน ผมชอบอากาศตอนเช้านะ น่าจะอยู่ที่ประมาณ 20 องศา เดี๋ยวตอนกลางวันก่อน เมื่อวานตอนกลางวันก็ขึ้นไป 35 องศา ร้อนเลยล่ะ เรียกว่าหลังบ่ายก็ห้ามออกจากบ้านกันละ นี่หลังนี้ก็เป็นบ้านป้าแอลนะครับ จริงๆเป็นบ้าน 3 ชั้นนะครับ แต่ชั้นที่ 3 เนี่ย มันอยู่ข้างหลัง จะเห็นได้ว่าบ้านหลังนี้ ชั้นที่ 3 อยู่หน้าบ้าน ส่วนบ้านป้าเขาชั้นที่ 3 คืออยู่ข้างหลังของหลังคามุมสูงนั้น เป็นห้องลูกชายเขา แต่ลูกชายเขากลับไปแต่งงานที่เมืองไทยแล้ว ก็เลยเก็บเอาไว้นั่น เห็นไหมครับ ก็ต่อสูงขึ้นไปอีกทีหนึ่ง โอ้ มีหมาด้วย แล้วก็ที่พักนะครับ ผมก็ออกไม่ถูกเหมือนกัน เชลบอนกับอาคา อาคา อาโค อาโคเดียเหรอ มันก็ไม่เดียนะ ถนนนั้นออกไปก็เป็นถนนใหญ่นู้นเลย แต่ส่วนใหญ่ถ้าจะไปไฮเวย์ก็ไปทางซ้าย เห็นไหมครับ มีเขาด้วย เราดูบริเวณบ้านเขากันดีกว่า อากาศตอนเช้านี่สุดยอดเลย เราก็เดินเข้ามาในบ้านแล้วนะครับ แต่เมื่อวานตรงนี้ผมก็ถ่ายแล้วเนาะ นี่ก็เป็นห้องครัว ป้าๆก็ยังไม่ตื่นกันเลย นี่ขนพริกมาจากนิวยอร์กอะ แต่ท้ายสุดแล้วที่นี่ก็แพงกว่านี้ไม่มากฮะ มีกล้วยหักมุกอันนี้ที่นี่ถูก ทั้งหมดเนี่ยรู้สึกจะประมาณ 30 บาทยังไง ถูกมากเลย ส่วนไข่ไก่อันนี้นะครับ 60 ฟอง 5 เหรียญ 60 ฟอง 5 เหรียญ 60 ฟอง 150 บาท 3 55 นะ 150 บาท แล้วบ้านเขาก็จะมีเป็น closet เนอะแต่มาเก็บอาหารแห้งอะนะฮะ เออ มันก็เลยเรียบร้อยหน่อย เดี๋ยวผมก็ดื่มกาแฟ สวยมากเลยครับ แล้วก็ประตูทุกอย่างกระจกเป็น 2 ชั้นหมด มันก็เลยเงียบมากๆจริงๆ หลังบ้านนะครับ พอเปิดปั๊บเสียงเยอะเลย หลังบ้านก็มีต้นไม้อยู่น้อยหนึ่ง แล้วเดี๋ยวดูประตูหลังบ้านนะครับ ที่กันคนเข้ามาได้ ที่น่าตลกก็คือ อันเนี้ยเราล็อกอยู่นะ แต่เราสามารถ ฉะนั้นคนก็เดินมา อ้อมมา เอามือเปิดตรงนี้ได้ ดูแขนผมดิ แล้วก็ unlock <laughs> แล้วมันจะทำตารางถี่ๆอย่างนี้ไว้เพื่ออะไรวะ <laughs> ในเมื่อมัน unlock ได้ แล้วก็เป็นแอร์นะฮะ แอร์ที่ว่าระบบทั้งบ้านเลย อ้าว ป้าเขารดน้ำต้นไม้แล้วเหรอเนี่ย โอ้ เขาตื่นแต่เช้าเลยนะ เขารดน้ำต้นไม้แล้ว ตื่นแต่เช้าเลย โอ้ โอเค